คลิปนี่ <laughs> มาเลียเตียนโอ้ยมาเลียตุน เงียหวกแกเนาะ ปลายังวะ โอ้โห ปลาดุกครับพี่น้องปลาดุกปลาดุกปลาดุก พี่น้องเอ้ย ติดสองหลังพี่น้อง ติดปลาสองหลังพี่น้อง แต่ว่าผมขอเอาปลาดุกก่อนหรอวะ ขอปลาดุกก่อนเด้อพี่น้องเด้อ โอ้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  โอ้โหปัก พี่น้อง โอ้เลือดออกเลย สวัสดีครับ ก็ผมสามารถดอนที่เก่าครับผม มือนี้ก็หลังจากที่นะครับ ฝนตกนะครับ เป็น เวลาต่อกันมาเป็น อาทิตย์กว่านะครับผม ก็ ในเวลามาใส่เบ็ดแล้วครับผมหลังจากที่ฝนเศร้านะครับผม จะมาลองใส่เบ็ดเบิ้งนะครับ ว่ามันสิหมานบ่หมานนะครับ อันนี้ก็ เอา มาแล้วครับแต้มแรกนะครับผม ปลาเข็งครับแต้มแรกของผมนะครับมื้อนี้ปลาเข็งนะครับ เช่นเคยครับผมจะ เป็น เงี้ยหวกนะครับก็เป็นเงี้ยหวกคือเก่านะครับผมนี่ เงี้ยหวกคือเก่าอันนี้กำโคงนะครับผมก็ เดี๋ยวจักจังใดนะครับผมเดี๋ยวมาติดตามเบิ่งผลงานกันนะครับผมว่ามื้อนี้ผมจะ หมานประมาณนะครับหลังจากที่ ฝนหยุดตกไปนะครับผมก็แดดออกมาจากสองมือแล้วนะครับผมเดี๋ยวมาลองเบิ่งนะครับ ว่าสิได้ปลาบ่ได้ปลานะครับผม เนี่ยแต้มแรกก็ได้มาแล้วครับ ปลาหมอนะครับหรือว่าปลาเข็งนะครับผม อันนี้ก็เป็นแต้มแรกนะครับผม หลังแรกเลยนะครับผม เดี๋ยวติดตามกันยาวๆครับว่าสิมานบ่มานนะครับผม ไป มานะครับแต้มสองครับผม คลิปนี่ <laughs> มาเลียเตียนโอ้ยมาเลียตุน เงียหวกแกเนาะ ไอ้ปลาข้าวน้อยครับพี่น้องปลาข้าวน้อย ได้ไปปล่อยสายอีกแล้วครับปลาข้าวน้อยนี่ เอา มาว่ากันครับตัวที่สองเอาปลาข้าวน้อยกับปลาข้าวน้อยวะเอาโอ้ลุย ต่อ มาอีกแล้วครับ แต่ว่า ข่อยขึ้นมาเลียตัวเงียข่อยเถอะพี่น้อง มันได้แต่ปลาเค็งไหม ไม่เหนียววะ ปลาเค็งที่กินดีแต่วะเงียหัวนี่ปลาใหญ่ไปใส่หมดวะ อ่าสักจะสงสัยแล้วเว้ยมันปลาหมดบ่จังไงฮะ เอ๊ เป็นจังไดน้อมือนี่ สิบ่ได้ปลาใหญ่น้ำเขานี่บ่เหรอ น้ำที่ใส่แต่โอ้ปลานะครับโอ้ปลา ปลามีอยู่แต่ปลาบ่กินเหยื่อ อิหยังวะ ครับผม ชักจะสงสัยครับนี่ นี่มีแต่ปลาน้อยมากินไหม อืม เห็นปลาค่อน้อยไหมครับนี่ เห็นไหม ปลาใหญ่บ่ค่อยมากินเลยนะครับช่วงนี้ อาจจะ หรือว่าอาจจะขึ้นไปให้ที่มันเทิงกว่านี้ครับ ก็บ่แน่ใจคือกันนะครับ เอาอย่างน้อยก็ได้ไปปล่อยใส่กระชังไว้ในสานะครับผม อยู่กับกบกันละไป นี่ก็เหมือนกันครับ สังเกตช่วงนี้มีแต่ปลาน้อยไหม เนาะ มีแต่ปลาเข็งครับ ปลาเข็ง ปลาค่อน้อย ปลาใหญ่ไปไสหมดวะ หรือว่าต้องรออีกสักพักวะ เออ เสียดายเหยื่อฮวกเด้ เอา ได้ป่นก็ยังดี เอา อีกแล้วครับผม <coughs> นี่ปลาหมออีกละ อิหยังวะ มาเลียโตนฮวกกูเด้ หามึงเอ้ย <laughs> เอา ปากันไปละมื้อนี้ เอา โอ้ย อีกแล้วครับพี่น้อง ปลาเข็งอีกแล้ว โอ้ย บ่ได้ปลาค่อปลาดุกนำเขาแน่บ่ เฮ็ดจั่งใด อุ้ย นี่เป็นหยังน้อนี่ อุ้ย อืม อืม แต่ว่ารุ่นนี้ใครว่านะเว้ย ปลาหมอก็ได้ รุ่นนี้ยังสิเนี่ย โตขี้ลายก็ได้ เออ เนี่ย รุ่นนี้ก็ได้เนี่ยปลาหมอน่ะ อันนั้นมันแต่ปลาหมอน้อยเว้ย ปลาเข็งน้อย เออ เข็งส่ำนี่พอว่าเนี่ยเว้ย บ่ขี้ลายดอกส่ำนี่ นี่พอแต่ปลาเข็งน้อยเว้ย โอ้ย นี่ เอ๊ะ เอ๊ะ นะฮะ นี่ปลาค่อน้อยเนี่ย นี่ก็เพิ่มมาอีกหนึ่งแต้มครับ เว็บ นี่ครับผม ตัวนี้น่าจะเป็นไซส์ใหญ่ที่สุดที่ผมเคยได้นะครับผม วันนี้จะรู้สึกว่าเป็นวันที่ย่ำแย่นะครับ เป็นมือที่ย่ำแย่ของผมเลย เป็นไม้ที่ย่ำแย่มากเลยนะครับ ผมประมาณเลยมือนะครับมือนี้ เดี๋ยวแต่ปลาเข็งหน่อยปลาข้อน้อยนะครับ ผมปลาข้อใหญ่บ่มีเลย เป็นวันที่แย่ที่สุดเท่าที่เคยมีมานะครับ สงสัยมือนี้ประมาณนะครับ พี่น้องเอ้ย ประมาณนะครับ ย่างขาได้ออกจากบ้านเนาะอันนี้เนาะ ประมาณแท้เนาะ นี่ครับผม ก็ มันแต่ปลาข้อน้อย นะ <laughs> เอา เก่งแท้ ข้อน้อยก็ได้นี่ เบิ่งเบ็ดวัดดวงผมครับพี่น้อง หาหลังกันนะครับผมเอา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  อุ้ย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  บ่ได้ด้วยนี่บ่ได้ด้วยนี่ไปยังนี่ โอ้ปลาดุกครับปลาดุกปลาดุกปลาดุก วัดดวงหาหลังครับพี่น้องอุ้ยอันนี้ก็ติดเอาแต่ว่าผมเอาปลาดุกก่อนนะครับผม ขอเอาปลาดุกก่อน อุ้ยอุ้ยอุ้ย ถือว่าจะเป็นไม้ที่ย่ำแย่ที่สุดเลย พี่น้องเอ้ย ติดสองหลังพี่น้อง ติดปลาสองหลังพี่น้อง แต่ว่าผมขอเอาปลาดุกก่อนหรอวะ ขอปลาดุกก่อนเด้อพี่น้องเด้อ โอ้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  โอ้โอ้ โอ้โหปัก พี่น้อง โอ้เลือดออกเลย ปักมือผมมาเลย โอ้ย ปักเลือดออกเลย เอ้ยพี่น้องได้รับบาดเจ็บเลย โอ้อันตรายเด้อพี่น้องเด้อ ควรได้ควรนั่นเด้อพี่น้องเด้อ ระวังเด้อพี่น้อง เมื่อควรได้ควรดึงออกมาเลยเด้อ แล้วดุกน้ำมันปักเนาะ เดี๋ยวผมปลดปลดก่อน ตัวงามพี่น้องเอ้ย ตัวปักมือผมนะ โอ้ย หลังแรกครับ วันที่ผมมาอันเดอหรือว่าจะเป็นวันที่สวยที่สุดก็ยังมีรางวัลปลอบใจครับ แต่ปลาดุกเอาพี่น้อง นี่ โอ้ย โอ้ใส่สวยๆนี่ โอ้ย ปักมือความ <laughs> ปักมือผมพร้อมเด้อนี่ เบ็ดวัดใจหาหลังครับโอ้ โอ้ ได้เลือดเลย เดี๋ยวเก็บใส่ของกันครับ โอ้ยบิ๊กอุยบิ๊กอุยเหลืองๆงามๆเลยพี่น้องเอ้ย ใส่งามๆเลย อันนี้จะเป็น เบ็ดวัดใจผมนะครับหาหลังนะครับได้ปลาดุกไปตัวนึงละนะครับ หนึ่ง สองสามสี่ห้า หาหลังนะครับผมใส่ไว้เพราะว่าน้ำมันไหลตรงนี้นะครับผม น้ำไหลลง พอดีเลย ลงวัดใจเบิ้งนะครับปลาดุกมากินตัวนึง นะครับหลุดตัวนึงนะครับผม เดี๋ยวก็ลองเบิ้งอีกครับ วัดใจเบิ้งอีกนะครับผม ปลาโอ้ยอีปู ปูมาวัดใจบ่อีปู ปูวัดใจบ่ มาวัดใจกินเนี่ยผมบ่ บ่ได้ครับนี่ ได้กามโค้งเลย วัดใจ ในของเลยไป หลังนี้นารุ่นครับ จะเบิ่งกันนะครับผม ปลายังวะ โอ้โห ปลาดุกครับพี่น้องปลาดุกปลาดุกปลาดุก ปลาดุกพี่น้องปลาดุก มาอีกแต้มนะครับปลาดุก นี่ครับ สวยงามครับผม ได้มาอีกแต้มครับ ปลาดุกของเรา นึกว่าจะเป็นวันที่ย่ำแย่นะครับ มันก็คือว่า ถ้าเกมยังไม่จบก็อย่าเพิ่งนับศพทหารนะครับผม ครับผมก็ผลงานในค่ำคืนนี้นะครับ ถือว่าเปิดเบิ่งครับจะก็อาจจะเป็น วันที่แย่ของผม มื้อนึงก็เลยว่าได้นะครับผมแต่ก็ บ่ถึงกับแย่มากนะครับผมเพราะว่า หลังจากถิ่มช่วงไปหลายมื้อนะครับผมก็เพิ่งมาใส่นะครับผม แรกๆก็ นะครับได้ ได้ปลาเข็งกับปลาข้าวน้อยนะครับผม นี่ครับหลังมาก็ได้ปลาดุกมานำนะครับสองตัวนะครับ นะครับพี่น้อง ปลาดุกมานำสองตัวนะครับเก็บปูเก็บยังมานำนะครับได้ปูกำโค้งมาสองตัว นะครับปลาเข็งนี่ครับผลงาน โอ้ยจะว่าแย่ก็บ่แย่จะว่า ได้ก็บ่ได้นะครับพี่น้อง ก็ถือว่าบ่ขี้ร้ายครับยังไงก็ได้ปลาดุกสองตัวครับใส่งามๆอยู่เดี๋ยวอื้อเลยนะ เกี่ยวบ่ได้นะครับ ในค่ำคืนนี้ครับผมก็จังไดก็ขอบคุณที่เขามารับชมนะครับมื้อนี้ก็ถือว่าบ่ขี้ร้ายไปเอ้าถือว่าเป็นมื้อหมายที่แย่ที่สุดของมื้อนี้ก็คงจะบ่ได้ครับเป็นยังไงเขาก็ได้ปลาดุกมาสองตัวอยู่ครับผม ครับผมก็จังไดก็ขอบคุณที่เขามารับชมนะครับจังไดก็ฝากกดติดตามกดไลค์กด Subscribe หนุ่มอีสานบ้านดอนนำนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปครับมาหาอยู่หากินวิถีอีสานนำกันนะครับผมใส่เบ็ดใส่ปลาละครับช่วงนี้นะครับผมหาใส่เบ็ดปลากันนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับขอบคุณที่เขามารับชมนะครับ สวัสดีครับ ของใหม่พร้อมเด้อนี่หนึ่งงาของใหม่พร้อมนี่เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ